ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่อง แอดเรนะคะที่แรก ว่าจะไม่ว่างแล้ว อ่ะ จะมาเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็ เอ่อเซียนกลางดงแล้วก็มาดามแก้มือนะคะเดี๋ยวจะมาลงคลิปนี้เลยกองกันเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะมาฟังกัน อ่า อันนี้คือสูตรของแอดเรที่ลงให้ไปใช่ไหมคะท่านผู้ชมคะ อ่าที่ในตารางเราก็จะมีศูนย์มีเก้ามีเก้ามีแปดมีแปดมีเจ็ดมีสามมีแปดมีสองมีเจ็ดมีหนึ่งมีหก ของแอดเรจะเบิ้ลอะไรของแอดเรมีเบิ้ล อ่าสายเบิ้ลนะคะของแอดเรมีเก้าเก้าใช่ไหมศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่ง จอให้เก้าเก้าชุดเดียวอ่า อันนี้ก็คือกันในตารางนะคะที่ให้มาเก้าแปดเก้าแปดเจ็ดเนาะอ่าแล้วก็ที่แอดเรจับนะคะก็จะมีศูนย์เก้า เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งตามจริงแล้ว อ่า ที่ให้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะแนวทางเนาะแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสามนะคะตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ อ่าสายเบิ้ลนะคะอ่ะชุดสี่ตัวหนึ่งสองเก้าเก้า หนึ่งสองศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าเก้า สามสองศูนย์เก้า สามหนึ่งเก้าเก้าอ่ะ แล้วก็อ่ะชุดสามตัวสองเก้าเก้า เก้าศูนย์เก้า สองศูนย์เก้า เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้าของแอดเร ไปแนวทางเก้านะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ แล้ว คือว่า อ่า แอดเรก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้หน่อยนะคะท่านผู้ชมคะก็ซื้อไว้เนาะซื้อไว้แล้ว ส่วนมากจะชอบซื้อไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วอ่าวันนี้วันพระนะคะเมื่อคืนเป็นวันเขาเรียกว่าวันศีลหน่อยเนาะ อ่ะ วันศีลหน่อยเนาะฮะ อ่า อันนี้ไม่รู้ว่าจะแม่นหรือไม่แม่นนะคะความฝันเนาะฝัน ฝันว่าแขนแขนของแอดเรเองเนี่ย จะเป็น จะเป็นเปื่อยไหมคะเป็นเวิ้งเป็นเปื่อยไหมคะท่านผู้ชมคะเปื่อยคือจัง <laughs> อันนี้เนาะ ไม่รู้จะว่ายังไงเอาอีกแล้วอ่ะเคยฝันแบบนี้นะตัวเลขเข้านะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนเนาะอันนี้คือเป็นสูตรของแอดเองอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเอ่อเอ่อแต่ว่าคุณยายนะคะคุณยายก็เลยตีให้คุณยายว่าศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะฟังให้ดีนะ คุณยายว่าศูนย์ห้าแอดเรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณยายตีให้นะคะตีแขนเราให้นะว่าศูนย์ห้าเนาะ อันนี้คุณยายตีหวยนะคะ อันนี้คุณยายตีความฝันให้ยายยาย ยายตีความฝันให้นะคะยายตีความฝันให้เนาะ แต่คุณยายตีว่าศูนย์ห้าเนาะก็จะเข้าสูตรคุณยายแต่แอดเร ในความจริงของแอดเรแล้วแอดเรว่าตัวเองมีโชค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพศเกิดนะคะพศเกิดก็จะอ่าสองสองอะไรอย่างนี้เอ้ยวันเกิดวันเกิดเออสองสองใครที่ชอบเบิ้ลเนาะ แต่ว่าแอดเรว่าตัวเองน่ะมีโชคแล้วถ้าฝันแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่า ตัวเลขจะเข้าตัวไหนนะคะแต่ยายตีให้ศูนย์ห้า อ่ะ มา อ่าต่อของเซียนกลางดงนะคะกับอ่ามาดามว่าตัวไหนจะมาเนาะ ตัวเลขเพื่อนรู้สึกว่าจะชนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขของมาดามกับ มาดามเพื่อนก็จะให้เป็นตัวมาเลยนะคะอ่ะผลออกก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าหวยออกมาแบบนี้นะคะมาชนตัวเดิมแบบนี้ส่วนมากจะเบิ้ลนะคะ ถ้าไม่สองสองก็ เก้าเก้านะคะท่านผู้ชมคะที่ที่เคยมานะคะ ตัวเลขที่เคยเบิ้ลนะคะตามย้อนหลังไปแล้วนะคะ จะมีเก้าเก้ากับสองสองสองตัวนะคะที่เบิ้ลนะคะ อ่ะ อันนี้สูตรของมาดามนะคะท่านผู้ชมคะก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะอันนี้เป็นสรุปคือมาช้าหน่อยนะคะท่านผู้ชมคะตามจริงแล้วเอ่อตามจริงแล้วจะไม่ว่างนะคะท่านผู้ชม <laughs> จะไปเฮ็ดหยัง <laughs> ค่ะท่านผู้ชมคะมาดามให้มานะคะ มาดามให้มาหกหนึ่งสอง หกหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสองสองนะคะ อ่ะสองตัวเพื่อนให้มาสองสอง หนึ่งสองหนึ่งสามนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะอันนี้ของมาดามนะคะ อ่ะ อ่ะอันนี้สูตรมาดามนะคะ อ่ะ ก็ไปเป็นแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาวันนี้แล้วนะคะวันที่ห้านะคะ มาดามบอกว่าแก้มือนะคะ แก้มือ ฝากมาแก้มือนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่าวันที่ห้านะ สิงหานะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ หกหนึ่งสอง หกหนึ่งสองหกหนึ่งสาม หนึ่งสองสองนะคะสองสองหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามนะคะที่เพื่อนให้มาแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะอ่ะ มาดู เซียนกลางดงนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ เซียนกลางดงให้มาเก้านะคะท่านผู้ชมคะ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์นะคะ อ่าใครฟังก็จะรู้เรื่องนะคะเก้านะคะรูดวิ่งนะคะ อ่าเพื่อนจับมานะคะท่านผู้ชมคะจับมา ก็จะมีเก้าศูนย์อ่าสามตัวนะคะ เพื่อนให้สามตัวหนึ่งเก้าศูนย์ตัวเดียว แล้วก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม อ่าถ้าไม่เขียนอย่างนี้ก็จะไม่เห็นหมดนะคะท่านผู้ชมคะ อ่าตัวกันเพื่อนให้มานะคะตัวกันตัวกันก็จะยาวหน่อยนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งสอง สองสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เป็นไงล่ะเร็วไหม เร็วเนาะ อ่าย้อนหลังนะคะใครที่ติดตามก็จะรู้นะคะว่าเซียนกลางดง อ่าเอ่อเลขเด่นเพิ่นเข้านะคะอ่ะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามโอ้เก้ายังจะมาอีกอยู่ อ่าท่านผู้ชมคะอ้าว ก็แนวทางนะคะชอบเช่นไหนก็ตามนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะบางคนอาจจะไม่ชอบเก้าเนาะ อ่าที่การมาก็ศูนย์สองหนึ่งสองสองสอง สามศูนย์สามหนึ่งสามสองนะคะท่านผู้ชมคะอ่าชอบหลักหลักไหน อ่าไม่ชอบที่เพื่อนจับก็จับเองก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะก็ลองจับดูนะคะ อ่าจับยังไงอ่ะ เพื่อนจับมาหมดแล้วอ่ะ หนึ่งศูนย์ก็ได้นะคะจับตัวเดิมใครชอบตัวเดิมนะคะ อ่ะ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมคะพูดถึงว่าเนาะ อ่ะ สามตัวชุดเดียวหนึ่งเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมคะชอบก็ตามนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมคะก็ อ่าขอให้มีโชคมีลาภนะคะใครมาติดตามสองเซียนนี้แล้วก็ อ่าความฝันของแอดเรนะคะใครที่อ่าลูดปื๊ดปื๊ดไปจะไม่ได้ยินความฝันนะคะจะ <laughs> อ้าวคันมือซะแล้ว อ่าท่านผู้ชมคะ ใครที่รูดปื๊ดปื๊ดจะไม่ได้ยินความฝันนะคะก็ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะท่านผู้ชม อ่ะ อย่าลืมเลขนะคะท่านผู้ชม <laughs> เลขสูตรแอดเร ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไง ใจมันตุบตุบค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ก่อนหวยออกหลังหวยออกค่ะ อ่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ อ่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะอ่ะ ชอบเซียนไหนก็ตามนะคะท่านผู้ชมค่ะก็อย่าลืมความฝันของแอดเรนะคะย้ำอีกทีนะคะฝันว่าแขนของตัวเองนะคะท่านผู้ชมค่ะจะเป็นเป็นเปื่อยไหม อ่าเป็น อะไรอ่ะเอาอีกแล้วเออเออมีครั้งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี คนที่เคยติดตามแอดเรนะคะจะ จำได้ไหมมีครั้งหนึ่งที่แอดเรฝันแบบนี้แหละ ตัวเลขเข้าในสูตรสี่ตัวเลยใช่ไหมแต่ไม่ได้จับนะคะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดหรือว่ายังไงนี่แหละอ่ะ แต่รู้แล้วว่าจะมีโชคนะคะตัวเลขเข้าแล้วอ่ะเข้าแล้วจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะใครซื้อตัวไหนก็ขอให้เป็นตัวเลขที่โชคลาภนะคะ อย่าลืมเข้ามาชม สูตรและก็ ความเชื่อนะคะของช่องแอดเรด้วยนะคะท่านผู้ชมคะฝากช่องด้วยเด้อช่อง ช่องหวยลาวนะคะท่านผู้ชมคะช่องหวยลาวก็คือ เรพารวยนะคะแล้วก็ช่องหวยฮานอยก็เลฮานอยนะคะหวยรัฐบาลตอนนี้ก็ทยอยลงไปนะคะเลแฟมิลี่นะคะท่านผู้ชมคะก็ขอฝากติดตามสูตรด้วยนะคะงวดเมื่อกี้ก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ใน เลขเด่นตารางที่แอดเรทำลงหวยลาวนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะเอา เอาไปทำลง หวยรัฐบาลนะคะก็มานะคะของคุณยายเข้าต่องวดเลยนะคะอ่าสี่เก้าเก้าสี่นะคะหวยรัฐบาลนะคะช่องเรแฟมิลี่นะคะฝากหวยรัฐบาลช่องเรแฟมิลี่ด้วยนะคะ อ่ะอันนี้หวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมคะ